นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอให้ลูกนี้โชคดีเรื่อยไป เรื่องอะไรอย่าผ่านพวกมันอย่าสน ขอให้พ้นภัยกราบหลวงปู่ให้ปัดเป่าสักครา
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลทางพระที่เคารพรักทุกท่าน
กราบหลวงปู่โตพรหมรัง
วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม
ขอให้ปู่นี้ท่านมีเมต
2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทางพระโปรดเลือก
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
นายชวลิต วิถีผล หรือออสเบอร์ 1 เบอร์
ศรัทธา ปู่ช่วยเมตตา
1 เบอร์ 1 ผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทางพระ คนรุ่นใหม่ กล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอ ขออาสาร่วมพัฒนาทางพระบ้านเรา พร้อมรับฟังปัญหา และเป็นกระบอกเสียงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนำเสนอวิสัยทัศน์ เพื่อพัฒนาทางพระให้ยั่งยืน โปรดเลือก นายชวลิต วิถีผล เบอร์
ธนกาโม
1 เบอร์ 1 เบอร์ 1เป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่เทศบาลตำบลทางพระเลือกคนดี
ละเพ ทนัง ลูกยังดิ้นรน ช่วยบันดาลดล
เลือกคนทำงาน เลือกชวลิต
ให้
นี่
วิถีผล
พ้น
คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
หรือออสเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่ โปรดกาเบอร์
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี
1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ช่วยบันดาล
เป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทางพระ โปรดเลือก นายชวลิตวิถีผล เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 28 มีนาคม เข้าคูหากา เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1
ปุต ตะ กาโม ละเพ ปุตตังชีวิตลูกยังมีเรื่องสับสนธนกาโม ละเพทนังลูกยังดินรนช่วยบันดาลดลให้พ้นปลอดภัย